ท้าย
ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับก็ยินดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมเข้ามารับชมเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมนำกันครับผมครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับเบ้าแหลมครับ
ครับ เฮ้ย บังเอิญหน่อยเนาะพอพอเจอกันไปใช้กันเลย
สวัสดี เอาผ่านแล้วกัน
เออโอ้ย มามาพี่น้องครับมาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทาง
สวัสดีครับครับ
โอ้ยบังเอิญเขากันบ่มี
นำกันครับผมครับมื้อนี้ครับพ่อแต้มเพิ่นจะสรุปตัวเลขสรุปแนวทางเนาะครับเนาะครับผม
บังเอิญเจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ครับผมรัฐบาลไทยครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ มา
หยอกกันอยู่มืดมือ
อ่ะ ครับสวัสดีครับพ่อแต้มสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาหลายตัวนี้
อ่ะสวัสดีครับพ่อเก้าแปด
ครับผมโดยบังเอิญปะเนี่ย
ครับผมครับบังเอิญครับผมบังเอิญครับเก้าแปดพารวยเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ที่มา
เอา
ครับตามเลขครับผม
บังเอิญครับพี่น้อง เอฟ ซี
ครับตามเลข ครับ พี่น้องเอ้ยพ่อแต้มก็รักสินเมียได้บุไม่ยิบส่ง
อืม
อยู่ซุ่มไกลๆก็ได้
ได้ยินว่าได้แล้วร้อยหนึ่ง
เอา
ขาดอยู่ห้าสิบบาท
อืม
เลยบ่ทันได้ซื้อใหม่อยู่ส่ง
บัดนี้บัดนี้ขาดร้อยหาชิมเลย
ขาดร้อยห้าสิบเลยบ่ได้พี่น้องครับเพราะว่าส่ง
วันร้อยหนึงเบิด
ส่งส่งมาบ่พอมันเบิดใส่เบิดแล้วบัดนี้
เอาครับสวัสดีครับพ่อแต้มสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนก่อนจะเบิ่งตัวเลข
เอาแล้ว ครับผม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 
ครับผมครับครับ
กันนะพี่น้องเอฟ ซี อ่ะสวัสดีครับผมเอาหาเสียงก็คือไหวดูเถอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมบ่หลายรอบแล้วพอแต้ม
เอา จี
ไอ้มื้อนี้มื้อนี้
สรุปโค้งสุดท้ายแล้ว
มื้อนี้มาสิพากันมาเอาโค้งสุดท้าย
แมนไก่สีสรุปทั้งบนทั้งล่าง
พ่อแต้มจะปล่อยโค้งสุดท้ายเห็นบ่
อืม
เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
พ่อแต้มจะปล่อยโค้งสุดท้ายคือสรุปโค้งสุดท้าย บนล่างเนาะพ่อแต้มเนาะ
ครับทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับบนล่างอ่ะมื้อนี้จะเป็นตัวใดนั้นเขามาติดตาม
อืม
อ่ารับชมกันนะพี่น้องอ่ะลุยกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้อง ยีรอดีซาเปิดปุ่มไม้ตีไว้ก็บ่ฟัง
โอ้ถือว่าได้จ่ายแปดร้อยอยู่พี่น้อง จะไปโอนเงินให้อัดคลิปอยู่ นี่หมายเลขบัญชีนี่เนาะ เลขบัญชี เอาเงินสดมาก่อนนะโอนที่ให้ เงินสดร้อยหนึ่ง โทรศัพท์พายอยู่ เดี๋ยวได้พี่น้องรับให้ตรงๆ ผมไปแจ้งแล้วเดี๋ยวบัญชี นี่ นี่นี่แปดสิบป่ะ ไม่
บ่
ผู้ใดมีแปดสิบ
นะ
แปดสิบนี่ป่ะ
บ่แล้ว
โอนได้ป่ะ อ่ะ
บ่
ประมาณ สิบนาทีอัพคลิปได้เลย เพราะว่าโทรศัพท์ไปเจอ น่าสงสัย หมายเลขบัญชีครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่เจ็ดเก้าศูนย์
สี่เจ็ดเก้าศูนย์ ฮะ
เสน่ห์
เสน่ห์ อะไร แปดสิบบาทเนาะ ครับผม Thank you นะ
พกตังค์ทอนมาเนาะ แบ่งเศร้าจักร้อยแบ่งจักร้อย จักสิบใบห้าใบก็พอแล้วพกมานำ พอทรายนมเลย
ครับพี่
นะครับผม
เจ็ดตัวเดียวนะครับ
สรุปโค้งสุดท้าย บน
เขียนเลย
เจ็ดกับหกนะครับ
เบิ่งกันชัดๆเลยพี่น้อง ครับ จะบ่ได้พลาด
เดี๋ยวพ่อแต้มที่จับเลข เลขสามตัวให้น้ำนะครับได้พี่ เดี๋ยวพ่อแต้มเขียนไว้นี่นะครับหลักร้อยนะครับ ร้อย
อ่ะหลักร้อยพี่น้องครับผม
เจ็ด แปด เก้า ครับหลักร้อยได้เจ็ดแปดเก้า งวดที่ผ่านมาก็ได้หกเจ็ดแปดนะครับนอกจากมาหกหลักร้อย งวดนี้ได้เจ็ดแปดเก้า อันนี้พ่อแต้มที่จับเลข สามตัวให้นำนะครับ ลงจุดหน่อย
เจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด ครับสองหาง แต่ว่าเลขสามตัวก็สิบ่เน้นนะครับเนาะสองหางหนึ่งก็ถือว่าบ่หลายนะครับ ครับมาเบิ่งล่าง ล่างวิ่งเก้าตัวเดียว
ตะกี้พ่อแต้มเขียนบ่ถนัดเด้อลายนี่พี่น้อง บัดนี้เริ่มคล่องแล้ว
ที่จริงแล้ว หาเก้านี่มายากนะครับ
ครับก็แล้วสี่เก้า
ก็เจียว
สองตัวมาแทน
ครับผมส่งเก่ามาแทน
สองเก้ามาแทน
ครับ
ก็มีเปลี่ยนแปลงไปหาเก้าได้ที่เด้อ เพราะว่าหาเก้านี่สิสิเป็นเลข มานำกันยากแปลกหน่อยอยู่ ตัวล็อกกันตัวร่องไม้ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้แหละ เอฟ ซี นะมาตัวใดกับพิจารณาหมอเนาะครับเนาะ จะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ ชัดเจนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะหลักร้อยเจ็ดแปดเก้านะครับเด้อ มักเจ็ดเก้าเจ็ดมักแปดเก้าแปดแต่ว่าพอเตรียมเน้นที่เก้าตัวเดียว หลักร้อยนะครับ
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางพี่น้องครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่พ่อแต้มนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของพ่อแต้มครับผมครับบ่ต้องใส่พี่น้องเบิ่งตัวรถนี่ครับผมนั่งอยู่นี่กำลังหาวเลยนี่ไปนอนก่อนก็ได้เด้อพ่อแต้มเว้ย
ลืมใส่โลโก้ ด้วยเพีย
ครับ
นี่มีของกินนะเพียอืม
ผมมีของกินอยู่ดิครับผมเป็นตะแก่ครับอยู่ครับใส่เข้าไปแล้วขยายมันออก <laughs> ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สรุปโค้งสุดท้ายครับผมครับบนวิ่งเจ็ดรองหกเด้อพี่น้องเด่นเจ็ดรองหกครับผมเด่นๆเลยก็คือเจ็ดศูนย์ครับผมตัวรองก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองครับผมสำหรับหลักร้อยครับพี่น้องครับเพราะมันหลักห้อยได้อครับผมหลักร้อยครับผมพ่อแต้มเพิ่น มีเจ็ดแปดเก้าครับผมเด่นให้เก่านะครับเนาะเพิ่นเอาเก่าตัวเดียวพี่น้องมากตัวใดเก่ามาใส่กันครับผมครับสำหรับ เลขสามตัวก็มีเก้าเจ็ดศูนย์ครับผมพี่น้องครับแล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดครับผมล่างวิ่งเก้าครับผมเด่นเด่นเลยสามเก้าครับผมสี่เก้าสองเก้าครับแต่ก่อนเป็นหาเก้าแต่ว่าเปลี่ยนตัวเดียวนี้ได้พี่น้องเป็นครับผม สองเก้าครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมกับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับผมเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องปังๆกันทุกผู้ทุกคนครับผมในงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหก ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ